I can fly the sky, never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ Do Tell Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง episode ที่ 2 สำหรับการ spoil เรื่อง Itaewon Class ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในการ spoil EP 2 นะคะ ก็ขอแนะนำตัวละครเพิ่มที่มีบทบาทใน EP 2 นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ตัวละครที่เข้ามามีบทบาทใน EP 2 นี้เพิ่มขึ้นก็คือเบอร์ 5 ค่ะผอ.คิมมินจองนั่นเองค่ะผอ.คิมเนี่ยทำงานที่บริษัทชางการนะคะ เป็นคนสอนงานให้กับซูอาด้วยค่ะ
I can fly the sky, never gonna
ถ้าอยากรู้แล้วว่าเนื้อหาใน EP 2 เนี่ยจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนนะคะ ก็เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ รอยได้ตามหาตัวกึนวอนจนเจอ ด้วยความที่โกรธแล้วก็แค้นกึนวอนมาก เขาก็เลยหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่เขาเห็นขึ้นมา ง้างมือเตรียมพร้อมที่จะฟาดไปที่กึนวอนค่ะ แต่ทันใดนั้นเองซูอาก็มาถึงพร้อมกับตำรวจนะคะ ซูอาเนี่ยพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมรอยให้ใจเย็นลง แล้วก็วางหินลงซะ แต่ตำรวจเนี่ยก็เตรียมตั้งปืนแล้ว เพราะว่าถ้ารอยเนี่ยไม่ใจเย็นลงตำรวจก็เตรียมยิงแล้วค่ะ ซูอาเนี่ยเกลี้ยกล่อมรอยให้วางหินลง แล้วก็บอกกับรอยว่าพ่อคงไม่อยากเห็นนายเป็นแบบนี้ พอซูอาเห็นตำรวจที่เตรียมจะยิงรอย ซูอาก็เลยวิ่งเข้าไปขวางไว้ รอยเนี่ยยังคงกำหินเอาไว้ด้วยความที่เขาโกรธมากแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งสูญเสียพ่อทั้งโดนกลั่นแกล้ง รอยเนี่ยบอกกับซูอาว่าเธอจะไปรู้อะไร แต่ซูอาเนี่ยก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมรอยต่อ โดยการที่พูดถึงพ่อของรอยทำให้เขาใจเย็นลง แล้วก็ได้ผลด้วย รอยก็ใจเย็นลงมีสติมากขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยรอยก็ใจอ่อนตัดสินใจที่จะวางหินที่อยู่ในมือลง ได้ฟังซูอาอย่างนั้นแล้วก็ยิ่งทำให้เขาคิดถึงพ่อ พ่อคนที่สอนให้รอยเนี่ยใช้ชีวิตบนความถูกต้อง เขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากร้องไห้ออกมา ซีนนั้นเนี่ยเป็นซีนที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยน้ำตาที่แท้จริง ทั้งรอยร้องไห้ ซูอาก็ร้องไห้ แถมฝนยังดันตกอีก ชีวิตของรอยนี่ช่างน่าสงสารซะจริงเลยค่ะ กึนวอนที่เป็นคนผิดขับรถชนพ่อของรอยเนี่ยก็กลับไม่ได้รับโทษซะงั้น กลับกลายเป็นรอยซะงั้นที่โดนตำรวจจับ กึนวอนเนี่ย เป็นคนที่ทำความผิด แต่ด้วยความที่พ่อของตัวเองเนี่ยมีอำนาจ ใช้ปกปิดความผิดให้ แม้ตอนที่เขาขับรถชนพ่อของรอยเนี่ย มีโอกาสที่จะเรียกรถตำรวจหรือรถพยาบาลเพื่อให้มาช่วยได้ แต่เขากลับไม่ทำ ในขณะที่รอยถูกจำคุกรอขึ้นศาลตัดสินคดี ประธานเนี่ยก็ได้เข้ามาเยี่ยมรอยที่คุก แล้วบอกกับรอยว่าจะให้โอกาส แค่รอยเนี่ย คุกเข่าขอโทษกึนวอนต่อหน้า รอยเนี่ย โมโห และพูดว่าคนที่ต้องขอโทษ ไม่ใช่เขา แต่เป็นกึนวอนต่างหาก ประธานก็ได้พูดตอบกลับกับรอยไปว่าคำพูดของรอยก็เป็นเพียงคำพูดของคนไม่เอาไหน แต่หยิ่งในศักดิ์ศรี ต่อมาซูอาถูกประธานเรียกพบ แล้วก็ประธานเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับซูอาว่าจะมอบทุนให้ทั้งค่าเรียนค่ากินค่าอยู่ เพียงแค่มาเป็นคนของบริษัท เป็นคนของชางกา กึนวอนได้เดินสวนเข้ามาในห้องประธานในขณะที่ซูอากำลังจะกลับ เพื่อมาบอกให้ประธานเนี่ย ปล่อยรอยไป และเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะกึนวอนเอง ประธานเนี่ยได้ยินดังนั้นมีสีหน้าที่ไม่พอใจในลูกชายของตัวเอง แล้วบอก กึนวอนไปว่าตอนนี้คนสวนรับโทษแทนแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมายอมรับผิด ซูอาเนี่ยได้เดินออกมาจากบ้านประธาน แล้วก็มองเห็นเด็กชายคนนึงซึ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็เดินจากไป ตกเย็นวันนั้นประธานได้เรียกกึนวอนให้ไปที่เล้าไก่ด้วย แล้วบอกให้กึนวอนเนี่ยลองหักคอไก่ดู หักให้ดีๆ ไม่งั้นมันจะหนีไปได้ แล้วก็บอกกับกึนวอนอีกว่ารอยเนี่ยก็เป็นเหมือนแค่ไก่ตัวหนึ่งเท่านั้น กึนวอนก็เลยต้องหักคอไก่ตามคำสั่งของประธานในที่สุด ตัดภาพมาที่ศาลได้พิจารณาตัดสินจำคุกรอย 3 ปีในข้อหาพยายามฆ่า ถ้ามีพยานเนี่ยก็คงจะช่วยรอยได้มากกว่านี้ แต่ซูอาเนี่ยก็ไม่ขึ้นเป็นพยาน แล้วก็สายสืบที่สืบคดีนี้เนี่ยก็โดนตำรวจชั้นสูง สั่งให้กำจัดหลักฐานที่มีทิ้งซะ ถ้ายังอยากทำอาชีพนี้อยู่ อำนาจกับเงินเนี่ยสามารถสั่งอะไรก็ได้เหนือกฎหมาย รอยก็เลยต้องเข้าคุก ห้องพักในคุกที่รอยพักเนี่ยมีหัวโจกอยู่คนนึงขอเรียกว่าลูกพี่ก็แล้วกัน เพราะว่านักโทษอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ย ต้องให้ความเคารพกับ ลูกพี่คนนี้ ไม่เช่นนั้นก็จะโดน เล่นงาน โดนซ้อมบ้างล่ะ ซูอาได้มาเยี่ยมรอยที่คุกแล้วก็ มาบอกรอยว่าตัวเองเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้ว แล้วก็ เล่าถึงข้อเสนอที่ประธานเสนอให้ว่าจะให้ทุน กับเธอ ให้กับรอยฟัง แต่รอยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะโกรธเคืองซูอาหรืออะไร แต่กลับบอกว่าเอาตามนั้นเถอะเพราะว่าซูอาเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิด รอยเนี่ยเล่าให้ซูอาฟังว่าอยู่ในคุกเนี่ยก็ได้อ่านอัตชีวประวัติของประธานชางด้วย จนรู้ว่าเขาเนี่ย เริ่มมาจากกิจการเล็กๆจนใหญ่โตได้ขนาดนี้ และคำว่ากิจการเล็กๆเนี่ยทำให้เขานึกถึงพ่อของตัวเองที่ฝัน อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองเสมอ 3 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกรอยก็ได้ออกจากคุก นักโทษคนอื่นๆที่ได้ออกมาด้วยก็ มีลูกพี่เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่รอยอยู่ในคุกเนี่ยก็ทำให้ได้สนิทสนมกับลูกพี่มากพอสมควร ตอนที่ออกมาเนี่ยลูกพี่ก็ได้บอกกับรอยว่าถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรให้ช่วยเนี่ยก็สามารถติดต่อ โทรบอกได้ตลอดเวลาเลย ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานถึง 3 ปีกึนวอนเนี่ยก็ยังชอบก่อเรื่องอยู่เรื่อยๆทำให้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของบริษัทชางกา หลังจากที่ออกมาจากคุกแล้วรอยเนี่ยได้ซื้อตั๋วรถเพื่อที่จะเดินทางไปยัง Seoul แล้วก็ ขณะที่เขานั่งอยู่บนรถเนี่ยเขาก็ได้หยิบจดหมายออกมาอ่าน จดหมายนั้นก็คือจดหมายของซูอาที่เขียนเล่าเรื่องถึงย่านที่เธออาศัยอยู่ ย่านนั้นมีชื่อว่า Itaewon ใช่แล้วรอยที่จะไป Seoul กำลังที่จะไป Itaewon ด้วย วันนั้นที่เขาไปเนี่ยเผอิญเป็นวันฮาโลวีนพอดี Itaewon เนี่ยจะคึกคักเป็นพิเศษ เต็มไปด้วยผู้คนชาวต่างชาติปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเฮฮา และแล้วเขาก็ได้เจอกับซูอาโดยบังเอิญที่สวมใส่หน้ากากกระต่ายอยู่ เขาเนี่ยตกใจมากเลย ซูอาก็ ตกใจเหมือนกัน ซูอาเนี่ยได้ชวนรอยไปดื่มที่ร้านของพี่ช็อกซอนผู้เป็นขาใหญ่แถวย่าน Itaewon ทั้งสองคนเนี่ยได้พูดคุยกัน ซูอาบอกกับรอยว่าจะเข้าทำงานที่ชางกา แล้วก็ ถามกับรอยว่า เรื่องที่คิดจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง ธุรกิจของตัวเองเนี่ย จะเปิดแถวไหน รอยเนี่ยก็บอกว่า จะดูหลายๆที่ก่อน แต่คิดว่าน่าจะเจอแล้วก็คือที่นี่ รอยเนี่ยชอบที่นี่ ซูอาเนี่ยก็ได้บอกกับรอยว่าที่นี่เนี่ย Itaewon ไม่ใช่จุดที่ดีที่จะเริ่มทำธุรกิจ เพราะว่า Itaewon เนี่ยทั้งค่าเช่าที่แพงต้องจ่ายค่าแปะเจี๊ยะโน่นนั่นนี่ วันธรรมดากับวันหยุดก็ต่างกันจำนวนคนจำนวนลูกค้า แต่รอยก็ยังยืนกรานว่าตัวเองเนี่ยชอบที่นี่ ซูอาเลยถามว่าแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ รอยเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าอีก7 ปีซูอาเนี่ยตกใจสำลักน้ำพ่นใส่หน้ารอยเลยทีเดียว ซูอาบอกว่า7 ปีเนี่ยก็นานเหมือนกันเนาะแล้วระหว่าง7 ปีนั้นล่ะรอยจะไปทำอะไร รอยบอกกับซูอาว่าตัวเองเนี่ยจะไปทำประมงน้ำลึก ซูอาได้ยินอย่างนั้นแล้วก็เลยสำลักน้ำอีกทีแล้วก็พ่นใส่หน้ารอยอีกทีนึง รอยก็เลยตอบกับซูอาไปว่ามันยากนะคนที่มีคดีติดตัวเรียนก็ไม่จบก็เลยมีงานให้เลือกทำไม่เยอะก็เลยจะไปทำประมงน้ำลึก แล้วก็จะเริ่มทำงานนี้อาทิตย์หน้า คืนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนแห่งความสุขเลยก็ว่าได้หลังจากที่สองคนนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันมาตั้ง3 ปี ทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยกันใช้เวลาร่วมกันสนุกสนานไปกับปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ Itaewon ขากลับเนี่ยรอยได้แบกซูอาขึ้นหลังเพื่อที่จะพาไปส่งที่บ้าน ซูอาเนี่ยได้พูดขอโทษกับรอย เพราะว่าซูอาเองก็รู้ว่ารอยเนี่ยรู้สึกยังไงกับชางกาแถมซูอาเองเนี่ยต้องเข้าไปเป็นคนของชางกาอีก ซูอาเลยบอกกับรอยว่าจะเกลียดฉันก็ได้นะ รอยก็บอกกับซูอาไปว่าไม่มีวันที่จะเกลียดได้ลงหรอกเพราะในช่วงเวลาที่รอยเนี่ยติดคุกอยู่ ช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวเหมือนจะไม่เหลือใครก็มีจดหมายจากซูอามาให้อ่านและคอยปลอบประโลมใจอยู่เสมอ รอยยังบอกอีกว่าให้ซูอาแค่ใช้ชีวิตในแบบของซูอา พอรอยมาส่งซูอาถึงหน้าบ้านเนี่ยซูอาเนี่ยก็บอกกับรอยว่าเข้าไปนอนพักก่อนไหมแล้วค่อยกลับ รอยก็เขินๆแล้วก็ตอบปฏิเสธด้วยคำว่าฉันยังไม่รวยเลยจำกันได้ไหมเอ่ยที่ EP แรกซูอาได้บอกว่าซูอาน่ะชอบคนรวย อาทิตย์ถัดมารอยก็ต้องไปทำงานประมงน้ำลึกตามที่ได้พูดไว้7 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกอีกแล้วซูอาได้เข้าทำงานที่ชางกาโดยมีผอ.คิมเป็นคนสนับสนุนแล้วก็สอนงานให้ซูอาเนี่ยทำงานได้ดีต่างจากกึนวอนที่เป็นลูกชายของประธาน และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึง10 ปีกึนวอนก็ยังตามตื้อจีบซูอาอยู่เรื่อยมา ซูอาเนี่ยได้ถูกส่งตัวให้ไปดูแลผับชางกาสาขาที่ Itaewon และที่นั่นเองทำให้เธอได้พบกับรอยอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือเนื้อหา episode 2ของ Itaewon Class